ควรช่วยตัวเองบ่อยแค่ไหน
สนับสนุนโดย Passion Plus เพิ่ม Passion ให้ชีวิตคู่
สวัสดีครับ trainervic นะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมทุกคนเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้เนื้อหาสาระเหมาะสำหรับผู้หญิงและผู้ชายนะฮะ มีผู้ชายแถมเข้ามาด้วย เนื่องจากว่าเดือน สอง เดือนมาเนี้ยมีหนุ่มๆถามผมมาเยอะเลยนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะถามเกี่ยวกับเรื่องแข็งไม่แข็งช่วยตัวเองบ่อยดีไหมหรือไม่ดี หรือเวลามีเพศสัมพันธ์ทำไมบางทีแข็งแข็งอ่อนๆอะไรเงี้ยนะฮะ หรือบางคนเสร็จเร็วเสร็จช้าเนี่ยคำถามผู้ชายจะมีอยู่แค่เนี้ยแข็งไม่แข็งเสร็จเร็วเสร็จช้าวนไปวนมาอยู่ตรงนี้นะฮะ ส่วนผู้หญิงที่มาถามผมก็จะมีปัญหานี้เช่นเดียวกัน เช่น ช่วยตัวเองวันละหลาย ๆ ครั้งได้ไหมคะ เออพี่เป็นสาวโสดนะคะ ช่วยตัวเองวันละสิบครั้งเยอะไปไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาฟังกันนะฮะว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยถ้าเราเป็นหนุ่มโสดสาวโสดหรือเรามีแฟนแล้วก็ตามเนี่ยเราช่วยตัวเองได้ไหมและควรช่วยมากน้อยแค่ไหนถึงจะดีเกิดผลดีกับสุขภาพ แล้วก็ไม่เกิดผลเสียกับการมีเพศสัมพันธ์กับคู่รักของเรานะฮะอ่ะเอาเรื่องผู้ชายก่อนเพราะมันใกล้ตัวผมอันนี้ผมรู้มาแต่เด็กนะครับผู้ชายถามว่าช่วยตัวเองบ่อยๆดีไหมนะครับถ้าสำหรับผมนะผมว่าดีดีตรงไหนดีตรงที่เราไม่ต้องไปมีเพศสัมพันธ์มั่วซั่วกับคนนั้นคนนี้เวลามีอารมณ์ทางเพศเข้าห้องน้ำปิดประตูช่วยตัวเองจบนะฮะจบกิจภายในห้านาทีไม่เดือดร้อนใครไม่ติดโรคไม่ทำใครท้องไม่สัมสอนนะฮะอันนี้คือวิธีทางออกง่ายๆของผู้ชายนะครับแต่ทีเนี้ยบ่อยแค่ไหนสมมุติถ้าคุณเป็นวัยหนุ่มหรือวัยหนุ่มใหญ่ก็ตามแต่คุณยังกระเฮี้ยนกระหือรืออยู่นะฮะอารมณ์ทางเพศสูงร่างกายมันดีดมันดีดออกกำลังกายมาเยอะอย่างเงี้ยนะฮะผมว่าวันละครั้งกำลังดีนะครับอาจจะตอนตื่นนอนตอนเช้าหรือก่อนนอนตอนกลางคืนก็ได้ถ้าคุณช่วยตัวเองก่อนนอนมันก็จะทำให้คุณหลับง่ายหลับสบายคลายเครียดใครที่มีปัญหาแบบนอนไม่หลับอะไรเงี้ยบางทีคืนไหนนอนไม่หลับนะฮะต้อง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 ลวกก๋วยเตี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บสบายตัวร่างกายหลั่งเอนโดรฟินหลับนะฮะหรือบางทีตื่นมาโอ้โหวันนี้มันคึกอะไรวะใส่กางเกงไปทำงานไม่ได้เลยมันตั้งเคารพธงชาติตลอดเลยก็ต้องต้องต้องลวกก๋วยเตี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพอมันมันเสร็จปุ๊บมันก็นิ่มลงก็ออกไปทำงานได้อย่างมีความสุขตัวเบาขาเบาวิ่งป๋อเลยทีนี้ผู้ชายวันละครั้งกำลังดีที่ผมเจอปัญหาเพราะมีหนุ่มๆหลายคนถามมาว่าโค้ชครับผมช่วยตัวเองวันละสามครั้งโค้ชครับผมช่วยตัวเองวันละห้าครั้งอันเนี้ยไม่ดีละนะฮะต่อให้คุณเป็นเด็กหนุ่มวัยยี่สิบหรือสามสิบหรือสิบกว่าก็ตามนะฮะถ้าคุณช่วยตัวเองบ่อยเกินไปเนี่ยวันละสามครั้งห้าครั้งสิบครั้งเนี่ยไม่ดีคืออะไรไม่ดีคือปัญหาที่จะตามมาคุณจะกลายเป็นผู้ชายที่เสร็จเร็วนะครับเวลาคุณไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงมีเพศสัมพันธ์จริงๆเนี่ยมันจะเสร็จเร็วสองคือมันจะแข็งแข็งอ่อนๆนะครับบางทีเราเรามีอารมณ์หูแข็งปึงเลยพอสอดใส่เข้าไปสักพักนิ่มอ่ะเอาออกมาทำทำทำเอ้าแข็งใหม่ใส่เข้าไปนิ่มอีกนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเกิดมาจากอะไรเกิดมาจากเวลาที่ผู้ชายช่วยตัวเองเนี่ยหลายๆคนเลยรีบนะครับบางคนดูหนังโป๊ดู เอ วี บางคนดูรูปเซ็กซี่แล้วก็รีบทำบางคนเนี่ยหนึ่งนาทีก็เสร็จแล้วช่วยตัวเองบางคนสามสิบวิเสร็จแล้วบางคนสิบห้าวิเสร็จแล้วนะฮะไม่รู้จะเสียวตื่นเต้นอะไรมากสามสิบวิสิบห้าวิหนึ่งนาทีเสร็จไม่พอยังทำวันหนึ่ง สามสี่ รอบแล้วมันเกิดอะไรขึ้นร่างกายเราเนี่ยมันเคยชิน กับการเสร็จเร็วนะครับพอเราช่วยตัวเองเราทำให้เสร็จเร็วปุ๊บพอไปมีเพศสัมพันธ์มีเซ็กจริงๆเราก็เลยกลายเป็นคนที่เสร็จเร็วไปด้วยอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเรารีบทำเรารีบทำแล้วมันแบบหนึ่งนาทีเสร็จสามสิบวิเสร็จเนี่ยบางทีอ่ะน้องเคเราอ่ะมันยังไม่ทันแข็งตัวเต็มที่มันก็เสร็จแล้วนะครับดังนั้นเวลาคุณไปมีเพศสัมพันธ์มันก็เลยเกิดปัญหาอ่อนๆแข็งๆแข็งๆอ่อนๆแล้วก็เสร็จเร็วตามมานะฮะหนุ่มๆจงฟังไว้ถ้าคุณไม่อยากมีปัญหานี้นะครับวันละครั้งพอนะฮะหรือจะให้ดีวันเว้นวันกำลังดีมันจะได้เหลือน้ำอสุจิเอาไว้ใช้ในหน้างานบ้างนะครับเอาไว้ใช้เวลามีเพศสัมพันธ์บ้างคุณช่วยตัวเองทุกวันเนี่ยบางทีอสุจิมันน้อยหรือบางทีหลั่งมามันก็ไม่พุ่งมันก็จะกลายเป็นแบบหยดหยดเยิ้มเยิ้มนะฮะสังเกตวันไหนเราช่วยตัวเองบ่อยๆวันละ สองสาม ครั้งหรือว่าทำทุกวันเนี่ยน้ำอสุจิเราจะน้อยแล้วเวลาเราไปมีเซ็กเนี่ยมันออกมาน้อยแล้วมันก็จะไม่ค่อยพุ่งแต่ถ้าเราเก็บไว้สักวันสองวันอย่างเงี้ยพอเราไปมีอะไรกับผู้หญิงปุ๊บโอ้โหทีเนี้ยพุ่งกระฉูดออกมาเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นความรู้ที่จะเอามาฝากผู้ชายให้รู้ไว้ส่วนผู้หญิงนะครับมาถามผมว่าโอ้ช่วยตัวเองวันละหลายๆครั้งได้ไหมผมก็จะบอกว่าถ้าคุณว่างก็ทำไปเถอะกับผู้หญิงมันไม่มีผลเสียอะไรเหมือนผู้ชายนะฮะเพราะว่าผู้หญิงไม่ได้ว่าต้องแบบหลั่งอสุจิออกมาหรือมีอาการแข็งหรือไม่แข็งนะครับผู้หญิงเนี่ยคุณสามารถทำวันละครั้งก็กำลังดีถือว่าเป็นอะไรสวยๆแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณมีอารมณ์ทางเพศเยอะอ่ะสองครั้งตอนเช้ากับตอนกลางคืนไม่ว่ากันนะฮะขึ้นอยู่กับว่าสภาพชีวิตคุณเป็นยังไงถ้าคุณเป็นแม่บ้านอยู่บ้านว่างๆไม่มีอะไรทำหรือแบบทำงาน work from home กลางวันดูซีรีส์เกาหลีโอ้ยพระเอกหล่อจังเลยเยิ้มแล้วแอบติ้วตัวเองไม่มีใครรู้ไม่มีใครว่านะฮะเพียงแต่ว่าต้องใช้วิธีการที่ถูกต้องนะครับถ้าสมมุติเราใช้นิ้วมือนิ้วมือเราต้องตัดเล็บให้สั้นสะอาดไม่ว่าคุณจะใส่เข้าไปข้างในหรือเล่นแค่กับน้องคิสเนี่ยนิ้วมือต้องล้างมือก่อนให้สะอาดถ้าน้ำหล่อลื่นน้อยต้องใช้เจลช่วยนะครับหรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่แบบเปรี้ยวแซบนะฮะคุณมีดิวโดมีของเล่นมีน้องเคปลอมเนี่ยทำความสะอาดไอ้เจ้าของเล่นของคุณให้สะอาดทุกครั้งแล้วก็อย่าใช้ไซส์ที่มันใหญ่เกินไปโหบางคนซาดิสมากใช้แบบเก้านิ้วสิบนิ้วอย่างเงี้ย พอถึงเวลามีผัวขึ้นมาจริงๆมีแฟนขึ้นมาจริงๆเจอผู้ชายไทยสี่นิ้วห้านิ้วสลดเลยจ้าช่องคลอดหลวมน้องสาวไม่ฟิตกระชับนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นปริมาณสำหรับผู้หญิงนะปริมาณไม่เป็นไรแต่วิธีการและความสะอาดสุขอนามัยสำคัญสำหรับคุณมากที่สุดนะครับใครสงสัยนะผู้หญิงนะคนไหนทำไม่เป็นไม่รู้จุดเสียวช่วยตัวเองไม่เป็นนะฮะอยากได้วิธีการหรือท่าทางที่แบบเก๋ๆนะฮะผมมีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่าฟินเทอราปีนะครับคอร์สนี้จะขึ้นชื่อว่าฟินนะฟินแปลว่าเสร็จถูกป่ะเสร็จฟินฟินเสร็จถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่ไม่เสร็จเสร็จยากหรืออยากรู้วิธีการเสร็จด้วยตัวเองรวมไปถึงวิธีการเสร็จกับผู้ชายเนี่ยในฟินเทอราปีจะมีสอนไว้อย่างละเอียดสิบบทเรียนนะครับสนใจทักมาที่ ไลน์ แอท trainervic ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็ใครอยากปรึกษาผมแบบตัวต่อตัวทั้งทางโทรศัพท์และแบบมาเจอตัวนะฮะก็ทักมาที่ ไลน์ แอท trainervic ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เช่นเดียวกันวันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วเจอกันครับ